งานนำเสนอ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา หัวข้องานนำเสนอ ความหมายของทรัพย์สินทางปัญญา ประเภทของทรัพย์สินทางปัญญา การจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ความหมายของทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึง ผลงานอันเกิดจากการประดิษฐ์ คิดค้น หรือการสร้างสรรค์ผลงานของมนุษย์ ซึ่งเน้นที่ผลผลิตของสติปัญญาและความชำนาญ โดยไม่จำกัดชนิดของการสร้างสรรค์ หรือวิธีการแสดงออกในรูปแบบของสิ่งที่จับต้องได้ เช่น สินค้าต่างๆ หรือในรูปแบบของสิ่งของที่จับต้องไม่ได้ เช่น บริการ แนวคิดในการดำเนินธุรกิจ กรรมวิธีการผลิตในอุตสาหกรรม เป็นต้น ประเภทของทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาสามารถแบ่งออกได้ 5 ประเภทดังนี้ 1. ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ คือ สิทธิในการใช้ทำซ้ำ เผยแพร่ ดัดแปลง หรือจัดจำหน่ายที่เป็นผลงานเชิงวรรณกรรม ศิลปะ หรือวิทยาศาสตร์ เช่น หนังสือ บทความ เพลง ภาพยนตร์ ซอฟต์แวร์ ภาพวาด งานออกแบบสื่อโฆษณา ระยะเวลาคุ้มครอง ตลอดอายุผู้สร้างสรรค์ บวก 50 ปี ในประเทศไทย สิทธิที่ได้ เจ้าของมีสิทธิเด็ดขาดในการอนุญาตหรือห้ามผู้อื่นใช้ผลงานของตน 2. สิทธิบัตร หมายถึง สิทธิแต่เพียงผู้เดียวในการผลิตใช้ หรือจำหน่ายสิ่งประดิษฐ์ใหม่ในเชิงพาณิชย์ ประเภทสิทธิบัตร สิทธิบัตรการประดิษฐ์ ครอบคลุมสิ่งประดิษฐ์ที่มีความใหม่ มีขั้นตอนประดิษฐ์ และสามารถประยุกต์ในอุตสาหกรรมได้ สิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ คุ้มครองรูปทรงหรือรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ อนุสิทธิบัตร สำหรับสิ่งประดิษฐ์ที่มีขั้นตอนการประดิษฐ์ไม่สูงมาก ระยะเวลาคุ้มครองสิทธิบัตรการประดิษฐ์ 20 ปี อนุสิทธิบัตร 10 ปี สิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ 10 ปี 3. เครื่องหมายการค้า เครื่องหมายการค้า หมายถึง เครื่องหมายหรือตราสัญลักษณ์ที่ใช้กับสินค้าหรือบริการ เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถแยกแยะและจดจำแหล่งที่มาของสินค้าหรือบริการได้ ตัวอย่างเช่น โลโก้ ชื่อสินค้า สีเฉพาะ เสียง หรือรูปร่างเฉพาะที่ใช้ในการค้า ระยะเวลาคุ้มครอง 10 ปี และสามารถต่ออายุได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง 4. ความลับทางการค้า ความลับทางการค้า หมายถึง ข้อมูลที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชน และมีคุณค่าทางเศรษฐกิจ เช่น สูตรอาหาร วิธีการผลิต เทคนิคพิเศษในกระบวนการ ตัวอย่างเช่น สูตรของโคคาโคล่า เงื่อนไข ต้องมีการปกปิดและใช้มาตรการที่เหมาะสมในการรักษาความลับ ระยะเวลาคุ้มครองไม่จำกัดระยะเวลาตราบใดที่ยังคงเป็นความลับ 5. สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หมายถึง เครื่องหมายที่ใช้แสดงว่าสินค้านั้นมาจากแหล่งภูมิศาสตร์ที่เฉพาะเจาะจง และมีคุณภาพหรือชื่อเสียงเนื่องจากแหล่งที่มา ตัวอย่างเช่น กาแฟดอยช้าง ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ระยะเวลาคุ้มครอง ไม่จำกัดระยะเวลาตราบใดที่ยังมีการใช้และควบคุมคุณภาพ การจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมาย การจดทะเบียนทางทรัพย์สินทางปัญญาอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย จะแตกต่างกันไปตามประเภทของทรัพย์สินทางปัญญา เช่น ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า อนุสิทธิบัตร แบบผลิตภัณฑ์ เป็นต้น 1. ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อมีการสร้างผลงาน ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน แต่สามารถจดแจ้งกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อใช้เป็นหลักฐาน ขั้นตอนการจดแจ้ง เตรียมเอกสารสำเนาบัตรประชาชน ตัวอย่างผลงานที่ต้องการจดแจ้ง แบบคำขอแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ ขอลงทะเบียน ยื่นคำขอที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือผ่านระบบออนไลน์ ชำระค่าธรรมเนียมประมาณ 300 บาทขึ้นไป รอการพิจารณาและออกหนังสือรับแจ้ง 2. สิทธิบัตร ใช้สำหรับการประดิษฐ์หรือคิดค้นสิ่งใหม่ ขั้นตอนการจดทะเบียนสิทธิบัตร ตรวจสอบว่าการประดิษฐ์นั้นมีคุณสมบัติใหม่ และมีขั้นตอนการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น เตรียมเอกสาร เช่น คำขอรับสิทธิบัตร รายละเอียดการประดิษฐ์ แบบร่าง ภาพประกอบ ยื่นคำขอที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา ชำระค่าธรรมเนียมเริ่มต้นประมาณ 1,000 ถึง 5,000 บาท การพิจารณาใช้เวลา 2-5 ปี หากผ่านจะได้รับสิทธิบัตรคุ้มครอง 20 ปี 3. อนุสิทธิบัตร คล้ายสิทธิบัตร แต่เหมาะกับสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ซับซ้อน ข้อดี พิจารณาเร็วกว่า และคุ้มครองได้ 6 ปี ต่ออายุได้ไม่เกิน 10 ปี ขั้นตอนการจดทะเบียนเหมือนสิทธิบัตร แต่ใช้เวลาพิจารณาสั้นกว่า 4. เครื่องหมายการค้า คุ้มครองชื่อโลโก้หรือสัญลักษณ์ที่ใช้ในการค้า ขั้นตอนการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ตรวจสอบว่ามีใครใช้ชื่อโลโก้แบบเดียวกันอยู่หรือไม่ ค้นหาในระบบกรมทรัพย์สินทางปัญญา เตรียมแบบคำขอ ตัวอย่างเครื่องหมาย รายการสินค้า บริการที่ใช้เครื่องหมาย ยื่นคำขอ ค่าธรรมเนียมเริ่มต้นที่ 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อกลุ่มสินค้า กรมทรัพย์สินทางปัญญา พิจารณาใช้เวลา 12 ถึง 18 เดือน หากผ่านจะได้รับประกาศโฆษณา 90 วัน ถ้าไม่มีใครคัดค้านจะได้จดทะเบียนและคุ้มครอง 10 ปี สามารถต่ออายุได้ 5. แบบผลิตภัณฑ์ คุ้มครองรูปลักษณ์ภายนอกของผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนคล้ายการจดสิทธิบัตร แต่เน้นที่รูปลักษณ์มากกว่าการทำงาน หมายเหตุสำคัญ การจดทะเบียนทำได้ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ปัจจุบันสามารถยื่นเอกสารผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ www.ipthailand.go.th เอกสารและข้อมูลต้องมีความครบถ้วนและถูกต้องตามกฎหมาย ในบางกรณีแนะนำให้ปรึกษาทนายหรือผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพย์สินทางปัญญา สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ